มีสวอีกหนึ่งคนอันนี้เป็นมุมสวนกับหมอพรทิพย์เลยนะ
เอามุมสวนเลยอันนี้มุม
คือลูกสาวเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
งดพรรคการเมืองอายแม่คืออายหมอพรทิพย์ที่งดออกเสียงคุณพิธาแต่ว่ามีสวคนหนึ่งคือ1ใน13สวเนี่ยปรากฏว่าเขา
ใช่ ใช่ ค่ะ
ปลื้มปิ่มใจมากโพสต์
ปลื้มปิ่มมาก
Facebook บอกว่าไปไหนมีแต่คนต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับอันนี้เป็นสวประภาสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะครับ
เขาก็ได้โพสต์ลง Facebook ค่ะพี่เก่งเขาโพสต์ว่าไปที่ไหนเนี่ยก็ชื่นใจเสมอเมื่ออยู่เคียงข้างประชาชนสมัยนี้คนไทยเนี่ยตื่นตัวและสนใจเรื่องการเมืองกันมากนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราได้เรียนรู้ประชาธิปไตยและการปกครองประเทศเนี่ยไปด้วยกันช่วงนี้ไปที่ไหนก็มีผู้คนเนี่ยเข้ามาพูดคุยไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพก็มีคนเข้ามาทักทายเมื่อเช้าเนี่ยไปร่วมงานมาที่งานแต่งจังหวัดยโสธรชาวยโสธรเนี่ยจำนวนมากก็มาขอบคุณที่เห็นชอบแล้วก็มีการเดินมาทักทายขอถ่ายรูปค่ะแล้วก็คือทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะไม่ว่าจะทั้งเป็นในสนามการเขาเรียกนะสนามบินหรือว่าไปนั่งรอที่หน้าเกตก็มีเหล่าพนักงานเนี่ยมาขอถ่ายรูปว่าพี่คะพี่คะใช่คุณสวประภาสีไหมคะ
ครับแล้ว
เขาก็ปลื้มปิ่มไงพี่เก่ง
บรรยากาศก็ เป็นไปด้วยความชื่นมื่นนะ
ชื่นมื่นเลย
ใช่ไหม
แสดงว่าสวทุกคนไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้นนะพี่เก่ง
อันนี้สวประภาสีสวประภาสีสุฉันทบุตรนะครับเป็น1ใน13สวที่โหวตเห็นชอบ
อ่าใช่ อ่าใช่ค่ะ
คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าก็ยังดูสาวอยู่เลยนะสวประภาสีนะเกิด
อืม ดูสาวยังสวยอยู่เลยอ่ะ
ปี2494นะอุ้ม
ค่ะ
อายุ71ปีนะครับเป็นสว
อุ้ยจริงเหรอคะ
ใช่ครับ71 ปี
ยังดูเด็กอยู่เลยนะคะ
เป็นสวยโสธรคือว่า ทดลองเลือกตั้งมาก่อนแล้วให้คสช.จิ้ม
อืม
อันนี้ก็ถือว่ามาจากการเลือกตั้งในระดับหนึ่งนะครับอันนี้สวประภาสีนะครับแล้วก็
ค่ะ